อืมแล้วจะไปกันยังไงล่ะทีเนี้ย รถก็มาส่งแค่นี้ไกลมากเลยเอาลุงครับลุงบ้านดงผักเม็กไปทางไหนครับ
โอ้พอดีเลยมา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 น้ำลุงนี่แหละลุงที่เข้าไปพอดีเลยมา
ครับครับครับ
นั่นว่าต้องคิดมากรถลุงไปได้สุมองเว้ย ไปบ่ได้แต่ดาวอังคารนี่แหละไป นั่งดีเด้อ โตแต่งโตแบบนี้โตบ่แม่นคนแถวนี้แน่นอนเลยโตมาได้ไสล่ะ
อ๋อผมมาทำธุระให้พี่เขาครับ
อืมแล้วไม่เห็นหยังหึ
ผมเป็นทนายความมาตามหาคนคนหนึ่ง
อ๋อทำนาย
ทนายครับไม่ใช่ทำนาย
เอาติ โทษโทษโทษคนแก่ก็จังซี่ล่ะ
หลังนี้แหละครับจอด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  ขอบคุณครับลุง
บ่เป็นหยังล่ะเรื่องโตมาเอาไผล่ะ เอาอีกแล้วพวกนี้เอาอีกแล้ว
มันโดนเกินไปแล้ว ย่ำยืมก็ยืมได้ย่ำใจคือบ่อยากจ่าย
โอ้ยป้าป้าบ่มีป้าหัวกระจายไปหว่างต้นเดือนหั้นเด้
ป้าครับ อันนั้นน่ะ มันได้แค่ส่วนน้อยๆ มันยังบ่พอดอกเลยครับ ผมว่าหันป้ามีป้าเอามาจ่ายดีกว่าครับ หมด
อย่า
พวกถูสองโตเศร้าเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุด
ลุงหมุนมา เจ้าอีกแล้วอะ ข่อยบอกเจ้าเทื่อแล้วเจ้ายังไม่ยุ่งเรื่องของข่อย เจ้าก็ฮู้ว่าข่อยเป็นลูกน้องไผ
พวกสูนี่อืม
เดี๋ยวก่อนครับลุง ผมทนฟังมานานแล้ว
เจ้าโตเป็นไผนี่ โตยุ่งหยังนำ
ผมเป็นทนายรู้ไหมคุณทำแบบนี้มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แล้วผมจะบอกพวกคุณไว้นะสัญญาดอกเบี้ยที่ป้าแกทำไว้ถ้าหากเกินร้อยละสิบห้าต่อปีกฎหมายเล่นงานพวกคุณได้
ฝากไว้ก่อน
นี่พวกเองทำงานกันยังไงวะ แค่ไปทวงหนี้กับป้าแก่ๆพวกเองทำงานพลาด
ถ้ามันไม่มีไอ้หน้าหล่อผมตามให้เสียได้แน่นอนครับ
ไอ้หน้าโหลไหนวะ
รู้มันชื่อเอกเป็นทนายอะไรของมันนี่แหละครับ
เป็นทนาย หรือใครจ้างมันมาทำเรื่องคดีที่ดินของชาวบ้านกันแน่วะ เขาว่าข้าต้องไปหามันสักหน่อยแล้วล่ะวะ
สวัสดี
ครับ
มีใครอยู่
ไหมครับ
อยู่ครับอยู่
สวัสดีครับ
อ้าวแล้วพวกคุณเป็นใครกัน
อ๋อผมเสี่ยพงษ์ครับ คนแถวเนี้ยเขารู้จักผมกันทั่ว ผมทำธุรกิจแถวนี้มานาน
ธุรกิจที่ว่าคือการส่งมดงานสองตัวนี้ไปขูดรีดชาวบ้านอย่างนั้นเหรอครับ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยคุณทนาย โลกเนี่ยปลาใหญ่มันมักจะกินปลาเล็กเสมอ มันอยู่ที่ว่าคุณทนายจะเลือกเป็นปลาเล็กหรือเป็นปลาใหญ่อย่างผม
ถ้าจะให้ผมเป็นปลาผมขอเป็นคนจับปลาดีกว่าและบังเอิญผมชอบจับปลาตัวใหญ่ซะด้วยสิ
ไอ้ทนายเอกแล้วเราจะได้เห็นดีกัน ไปเว้ย
เฮ้ย
อย่าอย่ายุ่งเด้อ
เอ้าโตมานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่นี่ฮะ เฮาตามหาโตตั้งโดน
อ๋อครับพอดีผมก็มานั่งคิดอะไรเล่นๆแถวนี้ครับผมว่าแต่บรรยากาศแถวนี้ดีมากเลยนะครับลุง
อืม มันเป็นที่ดินของเฮาเองอะล่ะ ได้มาแต่รุ่นปู่รุ่นย่าพุ่น เฮามันคนอาภัพ ลูกหลานก็บ่มี คนหนุ่มสาวเขาหนีไปเฮ็ดงานกรุงเทพเบิด เฮาว่าเฮาก็ตายอยู่นี่ล่ะ ตายกับพื้นดินเฮานี่ล่ะ
ลุงก็พูดไปผมเห็นที่แรกนึกว่าเป็นพี่ผมไม่กี่ปีเอง
พวนคันได้เว้าหืม หิวยังเฮา
ครับผมปักครับ
ปะ
ผมก็เริ่มจะหิวแล้ว
เดี๋ยวไก่กับปลาดวงปะเฮ็ดต้มไก่กันเฮาไป
สัญญามันต้องเป็นสัญญาสิป้า
ป้าบ่ฮู้ไว้ในสัญญาจะยึดที่ดินป้าอย่ายึดที่ดินป้าไป ป้าขอลาที่ดินน้ำปีของป้าอย่ายึดที่ดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้าอย่ายึดที่ดิน
ซุ่มสูพากันเฮ็ดหยังป้าแล้วอีกนี่ฮะ
มาได้ทันเวลาชนะพนักจับปลา ดีนะว่าปลาตัวเนี่ยมันมีสัญญาคุ้มหัวอยู่ เฮ้ย
หัวแหลมไม่เบาเลยนะเสี่ย
ทีนี้คงรู้แล้วสินะว่ามาถึงขั้นนี้แล้วแกคงทำอะไรไม่ได้
อย่าคิดนะว่าผมเอาชนะเสี่ยไม่ได้ขอเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วเราไปเจอกันที่ศาลเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน
ไอ้เอก ฉันว่าแกเข้ามายุ่งเรื่องนี้มากเกินไปแล้วนะ แกระวังตัวแกไว้ให้ดีแล้วอย่าลืมเก็บลมหายใจของแกไว้ไปขึ้นศาลด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
บุญมา
เป็นยังไงป้าดวง
นี่เด้โฉนดที่ดินคอยคอยได้มาแล้ว
โอ้ยดีใจน้ำดีใจน้ำ ไผซอยแล้วนี่
ฮันเดทนายผู้หันเป็นคนซอยคอย
โอ้
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
มันคงเป็นความโชคร้ายที่มาพร้อมกับความโชคดีของผม ที่ตำรวจสามารถจับสองคนร้ายนั้นได้และยอมรับสารภาพว่าเสี่ยพงษ์มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์นี้จึงทำให้เรื่องมันง่ายขึ้นนะครับ
โอ้เก่งเนาะ ดีดีดีไปมื้อนี้มื้อดี ลุงเลี้ยงเขาเองไปไป
โอ้ลุง
เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ไป
ครับท่าน
งานคงลุล่วงไปด้วยดีนะ แต่ผมก็แปลกใจไม่เบา กับข่าวที่ออกมา ฝีมือไม่เบาเลยนี่
ถือว่าโชคดีเหมือนกันครับคนทางนั้นเขาไม่รู้กับเราด้วย
ระดับคุณน่ะ ผมคงไม่ผิดหวังอยู่แล้วอะ แล้วได้ข้อมูลที่เราต้องการมาหรือเปล่า
ไม่พลาดครับ ดีนะผมหาหุ่นเชิดแบบบังเอิญได้ เราได้ความไว้วางใจมาขั้นหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ท่านแล้วแหละว่ามีแผนอะไรอีก
สำหรับรายละเอียดของงาน ผมให้คนส่งให้คุณที่โต๊ะแล้วนะ จากนั้น คุณก็แค่ใช้ความไว้วางใจที่คุณได้ทำแผนขั้นต่อไปได้เลย
ไม่มีปัญหาครับคนที่นี่เขาใช้ใจซื้อได้ตราบใดที่เขายังไม่รู้